ดวงอาทิตย์เริ่มออกจากก้อนเมฆ ถ้าเราไม่ใช้โหมด slow motion นะเราก็ต้องถือกล้องให้มันนิ่งๆหน่อย แล้วก็เดินถอยหลังมา ดูที่เริ่มออกจากก้อนเมฆแล้วก็จ้า กับกล้องลงล่างติดกับขาตั้งกล้อง แล้วก็ใช้ควบคุมด้วยรีโมทคอนโทรล แล้วก็ มันก็จะมีมิติในการถ่าย โฟกัสไปที่ก้อนเมฆอย่างเดียวเลย ดึงเข้าดึงออก มันก็จะดูสวยงามไปอีกแบบ ศิลปะการถ่ายภาพ ถ่ายธรรมดาธรรมดาผมถ่ายไม่ค่อยเป็น ก้อนเมฆ โอเค แดดจ้าดวงอาทิตย์ออกมาเต็ม ย้อนแสง